จะเป็นแบบโฆษณาแบบ
อุ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นมันเป็นบูม้วนนะจะเห็นเราดูตัวนิดเดียวเองแต่ว่าลอรีเอทจะเป็นเดี่ยวๆเลยก็คือได้ลอรีเอทเนี่ยที่เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวๆแล้วก็ ทำให้บริษัทไฟสตาร์เนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็เลยติดต่อมาก็เนี่ยอยากสนใจเรื่องไปเล่นแสดงภาพยนตร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้าวงการมาตั้งแต่นั้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็พี่กอบสุขจารุจินดาก็ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นมีกระเทียมด้วยนะ
พี่กอบสุขจารุจินดาก็มาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านบอกจะดูแลให้อะไรเงี้ยเอาไปเป็นนักแสดงในสังกัดอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเซ็นสัญญากับไฟสตาร์เลยก็ได้เล่นเล่นหนังกับไฟสตาร์มา6 ปีเซ็นสัญญา6 ปีเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ อาจจะเป็นช่วง
เรื่องแรกเลยครับพี่แหม่ม
เรื่องแรกก็เป็นผู้ใหญ่ลีกับนางมาค่ะที่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะรู้จักแต่เด็กรุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยรู้แล้วเพราะจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วหนังเรื่องเพราะมันนานมากแล้ว อ๋อนอกจากว่ามาดูย้อนอะไรเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่ลีนี่คือ
บางเรื่องอาจจะยังบางเรื่องอาจจะได้ดูที่มาฉายบ่อยๆอย่างคู่กรรมอย่างอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นผลงานของพี่แหม่ม อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีบุญชูที่แบบว่าเป็นหนังที่แบบเป็นที่ทุกคนรู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แหม่มอาจจะเป็นตัวละคร
ผู้ใหญ่ลีนี่ใครเล่น
ตัวหนึ่ง ในภาพยนตร์ก็คือเป็นโมลี
พี่เอไงพี่เอไพโรจน์ไง
แล้วสมัยก่อนตอนผู้ใหญ่ลีเล่นกับพี่แหม่มก่อนหน้าพี่เอ๋เขาเล่นกับใครมาก่อนนะฮะ
พี่เอ อุ้ยลาลานาไง
พี่เอไพอุ้ยลาลานาไงพี่เอ
ไวโอลวน
อ๋อแสดง
ไพโรจน์อ่ะ
ไง
ว่าอานานี่คือ มาสักพักแล้ว
ก่อน
เออมาก่อนเลยแล้วก็
แล้วพี่เอ๋ยังไม่เล่นกับพี่แหม่ม
พี่ตอนนั้นพี่แหม่มพี่เอเนี่ยก็คือพี่เอเนี่ยก็อยู่กับไปวัยกลางๆคนแล้วเพราะว่าเขาโตกับเราเยอะโตกับเราหลายปี
อืม อืม
อืม คุณแหม่มยังนับถือคาทอลิกอยู่ไหมคะ
นับถืออยู่ค่ะแต่ได้หมดนะคะเพราะว่าทำบุญได้หมดเพราะว่าเราอยู่ในวงการทีเราต้องเล่นละครอะไรบางทีก็ต้องไปไหว้พระไหว้อะไรซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้อะแล้วก็หลายๆอย่าง
พี่แหม่มสวดมนต์เก่งกว่าคนพุทธอีก
คำสอน คำสอนของทางพุทธเนี่ยบางทีเราเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราเนี่ยได้ทุกวันนี้เราก็เอามาใช้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราก็นับถือได้หมดทั้งพุทธทั้งคริสต์
เราอยู่เมืองพุทธอะ
แต่ แคทอลิก อยู่เมืองพุทธแล้วก็เป็นแคทอลิกก็ทำหน้าที่ก็เป็นคริสตชนปกติก็ไปโบสถ์สวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเข้าวงการมาก็จากเนี่ยค่ะ ถ่ายโฆษณาก่อนแล้วก็เข้าวงการแล้วก็เล่นหนังกับไฟสตาร์มาคราวนี้ตอนนั้นเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่คนนะดารานะมียังมีไม่มากอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากพี่เปิ้ลจารุณีแล้วก็เป็นพี่แหม่มจินตหราเนี่ย ทางไฟสตาร์เขาก็มีดาราคู่ขวัญก็คือพี่แหม่มจินตหรากับพี่หนุ่มกรรชัยสันติสุขก็เซ็นสัญญาด้วยกันนั้นเขาก็จะต้องมีผู้กำกับหลายคนเขาก็จะแบบวนวนวนให้เราไปเล่นหนังเล่นอะไรของผู้กำกับในค่ายอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีหนังให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจากคนนั้นกำกับคนนี้กำกับอะไรเงี้ยพี่แหม่มก็ได้เล่นกับหลายๆท่านผู้กำกับหลายๆคนในช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาหลังๆก็จะเป็นพี่บัณฑิตฤทธกลก็จะมีหลายเรื่อง นะคะจากบุญชูก็ต้องหลายหลายภาคด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
กลิ่นสีนี่พี่บัณฑิตปะ
ยังมี ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่กลิ่นสีของเปียโปสเตอร์
อาเปียกอืมอืมอืม
ปีหนึ่งฮอตฮอตประมาณกี่เรื่องครับ
8 ถึง 10เรื่องอะ
อู้ ไม่ได้พักเลย
ช่วงแรกๆเองหลังๆพอมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนอะไรไปแล้วเราโตขึ้นเราไปเล่นวัยรุ่นอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของบทบาทแล้วไปเป็น เล่นหนังจากที่ทำเอานวนิยายมาทำเป็นผู้หญิงมีครอบครัว มีลูกอะไรเงี้ยสมัยก่อนอุ้ยดาราใหม่ๆมาอย่าเพิ่งไปเล่นมีลูกไม่ได้ไม่ได้แต่พอมันทำให้ภาพพจน์เปลี่ยน การวางตัวค่ะวาง character อะไรเงี้ยก็สำคัญอะไรเงี้ยค่ะโชคดีอาจจะได้เล่นอะไรที่มันแบบว่า คนรักอะตัวละครที่มีคนรักอะไรเงี้ยก็เลยทำให้คนอะ
คุณ
ชอบชื่นชอบเรา
สรนันท์ถามว่าทำไม ถึงได้มาเล่นสี่แผ่นดินครับ
สี่แผ่นดินคือหลังจากหมดสัญญากับทางไฟสตาร์แล้ว นะคะ ก็ไม่ได้ต่อสัญญากับไฟสตาร์ ทางช่องสามก็ติดต่อมา ว่ามีละคร
แต่จริงๆพี่แหม่มเล่นช่องเจ็ดก่อนมั้ย
พี่แหม่มตอนนั้นพี่แหม่มพอหมดสัญญาปั๊บช่องเจ็ดเขาก็มาติดต่อก่อนแล้วก็ไปเล่นเชลยศักดิ์ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เนี่ยแต่ทางช่องสามเนี่ย
สองฝั่งคลองนี่ก็ ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด ช่องสามเนี่ยเขาติดต่อกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รู้จักกันเขาก็เลยติดต่อมาเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยขอนักแสดงทางนั้นก็บอกโอเคเราไม่มีสัญไม่ได้ต่อสัญญาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็สามารถเล่นละครได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยให้ไปเล่นที่แผ่นดินด้วย ก็โชคดีที่ได้ไปเล่นเพราะว่าเป็นละครที่ดีเป็นบทประพันธ์ที่ดีมากอะไรเงี้ยค่ะ
ดีมาก
คนดูแล้วก็คนรักแม่พลอยก็เลยพลอยให้รักจินตหราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็โชคดีก็จะเจอบทอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนดูคนก็จะรักเราอะไรเงี้ยเขาเล่นเป็นคนดีเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นดูเป็นคนนิ่งๆนิ่งๆเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเหมาะกับบทแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม สมัยนั้นก็จะมีหมิวนะน้องหมิวก็มีนะ
อืม
น้องหมิวลลิตา ก็เล่นนะหนังอะ
ใช่น้องก็มีมาเล่นหนังเล่นอะไรด้วยน้องหมิวก็น้องหมิวจะเป็นรุ่น
น้องหมิวมาช่า
น้องหมิวมารุ่นหลังหลัง
นะ มาช่าก็เล่นแอนทอง ก็มาจากสายภาพยนตร์นะ
ใช่ รุ่นนี้จากสายภาพยนตร์
อืม
แล้วก็ไปเล่นละครเพราะละครหลังๆละครเริ่มบูมแล้ว สื่อทางทีวี ฟรีทีวีเริ่มบูมแล้วก็ไปเล่นละครกันเยอะแล้วก็หนังก็อาจจะมีช่วงซบเซาไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ๆสี่แผ่นดินแสดงพี่แหม่ม สี่แผ่นดินพี่แหม่มก็น่าจะประมาณสักปีสามสามศูนย์สามสี่ใช่ไหมครับ
34 ตอนสี่แผ่นดินเนี่ยประมาณ34
เรื่องร้ายที่สุดที่พี่แหม่มเล่นคืออะไร เรื่องที่ร้ายที่สุด
ร้ายที่สุด
เรื่องที่ร้ายที่สุดเหรอคะโอ้โห มันก็ร้าย
ร้ายคนละแบบนะ
บางกอกอะไรนะ มันก็ร้ายนะไอ้ ละครพี่ของพี่ไก่เขาอะ
อืม
จำไม่ได้เหมือนกันนะเรื่องร้ายๆ
กรุงเทพราตรีเหรอ
กรุงเทพราตรีกรุงเทพราตรีก็ร้าย แต่มันจะมีแบบร้ายร้ายตลกตลกอ่ะ
ไม่ร้ายร้ายจริงๆก็กี่เผากี่เผาก็ร้าย
ร้ายจริงๆก็ เรื่องไหน
กี่เผา
ไม่
กี่เพ้าเหรอ
พูดถึงหนังปะ
หนังไม่มีเล่นร้ายเลยจ้ะนะ
ไม่มีอะไรๆ
ละครมีเพราะคนอยากจะปรับเปลี่ยนบทบาทให้เราไงแล้วให้เราไปเล่นร้ายหรือเล่นร้ายเนี่ย
อืม
คนไม่ค่อยชอบ
แรงหึง มาริโอกุลเหรอ แรงหึงสวัสดีครับพี่แหม่ม FC หนีเรียนไปดูแรงหึงครับ
โอ้เหรอคะ แรงถึงสนุกนะ
ดูตอนเล่นบทมารินีมารู้ทีหลังว่าเป็นหนังเรื่องแรก
ค่ะ
เหรอผู้ใหญ่ลีชื่อ
ใช่ ผู้ใหญ่ดีชื่อมารินี
มารินีเหรออ๋อ
อ้าวใกล้ๆเที่ยงแล้ว
ถ้าเทียบเดี๋ยวนะ
ทานอะไรกันบ้างคะ ไหนมาอวดพี่แหม่มหน่อยสิ
ถ้าเทียบกับยุคนี้มันต่างกันไหมคะในแง่การทำงาน
ก็จะต่างกันในเรื่องของ เทคโนโลยีอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันไปตามยุคสมัยนะคะ แต่การแสดงเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นแบบเล่นอะไรเล่นในปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะคนปัจจุบันอาจ character หรือลักษณะการแสดงออกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันจะมีความมั่นใจอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนเราสมัยก่อนก็จะเรียบร้อยผู้หญิงไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเท่าไหร่มันก็จะแตกต่างกันในลักษณะแบบนี้ แต่ว่า ถ้าถามว่า แตกต่างในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมากกว่า เพราะว่าการแสดงคือเราก็ต้องตีบทอีกตีความอีกค่ะว่าเราจะต้องแสดงเป็นอะไรเราต้องแสดงเป็นตัวละครตัวไหนก็มันก็น่าจะ ทฤษฎีอะไรต่างๆมันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะนอกจากว่าโอเคจับ character ให้ถูกต้องว่าเราเป็นใคร มีพื้นฐานเป็นยังไงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวละครตัวนี้เป็นยังไงนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะถึงจะความแตกต่างมันก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าการแสดงอะไรต่างๆเรื่องลักษณะการพูดเนี่ย คนในสมัยจากรุ่นพี่แหม่มเนี่ยเด็กปัจจุบันเนี่ยไม่พูดไม่เหมือนกัน เด็กปัจจุบันเขาจะพูดไม่ค่อยชัดเขาจะมีสำเนียงอะไรของเขาแบบแปลกๆอะไรเงี้ยจะเป็นบางทีทุกวันนี้ไปเล่นซีรีส์ เราไปพูดชัดมากไม่ได้ด้วยนะ ผู้กำกับไม่ให้นะ จะมารอเรือควบกล้ำอะไรเงี้ยบอกอ้าวทำไมบอกว่าคนธรรมดาเขาไม่พูดกันอ้าวตายละกลายเป็นอย่างนี้อีกแล้วเราเป็นคนพี่จะติดจากความที่เราเล่นหนังมาก่อนแล้วเราต้องเล่นตามบทเนี่ยต้องเป๊ะเพราะว่าจะมีคนมาพากย์เสียงช่วงแรกจะมีคนพากย์เสียงเรา
พี่ดาว
หรือเราไปพากย์เสียงเราเองอะไรเงี้ยฉะนั้นอะไรต่างๆเราต้องจำว่าเราพูดอะไรไปแล้วจะมีเอะอะเอะอะไรเงี้ยต้องจำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็จะจำแล้วก็พูดเป็นคนที่พูดควบกล้ำเนี่ย พูดชัดพอไปถ่ายซีรีส์ปัจจุบัน ไม่ได้ เราอย่ารอเรืออย่าชัดมากแล้วก็ เออให้มีแบบ ท้ายเสียงอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นแบบเด็กๆคนปัจจุบันเขาพูดเราก็แบบอ๋อเหรอตายแล้ว <laughs> ต้องไปเริ่มต้นใหม่
คุณใบเฟิร์นบอกว่ารักซ่อนแค้นก็ร้ายนะ
ต้องไปเรียนรู้ใหม่
รักซ่อนแค้น เรื่องอะไรอะ
รักซ่อนแค้นเหรอ
รักซ่อนแค้นเป็นไงอะ
จำไม่ได้แล้ว
รักซ่อนแค้นเรื่องเป็นไง
จำไม่ได้บางเรื่องจำไม่ได้แล้วโอ้โหแทบจะแบบว่าไม่ทีไม่ได้ดูงานของตัวเองด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
รักซ่อนแค้น
มันก็แตกต่างกัน บ้างอะค่ะแต่ก็ ถ้าในฐานะของนักแสดงเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าเทคโนโลยีต่าง
พี่แหม่ม พี่แหม่มจำบทคุณนักวิชาการจานเด็ดถามว่าพี่แหม่มจำบทเสาแก้วได้ไหมคะ
ๆโอเค
เสาแก้วคืออะไรอะ รักซ่อนแค้นเป็นคุณดุจดาว
รักซ่อนแค้น รักซ่อนแค้น
ฟ้าบอกรักซ่อนฟ้า ใครเป็นพระเอก
รักซ่อนแค้นละครเหรอ รักซ่อนแค้นของใครนะของพี่ไก่ป่ะ
ไม่รู้อะ
เออพี่จำไม่ได้ <laughs> เล่นมากจนจำไม่ได้แล้ว
เล่นเป็นดุจดาวค่ะ พระจันทร์สีลุง
จันทร์สีลุง
พี่แหม่มสวยมากพระจันทร์สีลุงก็ร้ายไม่เหรอ
พระจันทร์สีลุงของใคร
ใช่ป่ะ พระจันทร์สีลุงร้ายมะ
พระจันทร์สีลุง ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เป็นแม่ของน้องบี้อ่ะ
อ๋อร้ายร้าย
และอ๋อพี่แหม่มเรื่องนั้นพี่แหม่มไม่ได้เป็นนางเอกพี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นนางเอก
เออเล่นกับพี่ออฟใช่พี่ออฟเป็นนางเอกพี่แม่ไม่ได้เป็นนางเอกแม่เป็นนางร้ายพระจันทร์สีลุงเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมที่เป็น
เออ
มีน้อง เอไหนนะบี้เหรอ
น้องบี้
อืม
เสาแก้วจากเรื่องด้วยเกล้าครับ
อ๋อ <laughs> เสาแก้ว
เสาแก้วยังมีรูปอยู่เลยเนี่ยด้วยเกล้า
ขอโทษ <laughs> เสาแก้วยังคุ้นๆอยู่แต่ว่าเอ๊ะเรื่องอะไรวะจำไม่ได้
อ๋อฟ้าบอกว่าดุจดาวเป็นแม่พี่พอล เล่นเป็นแม่พอล และแพทเป็นนางเอก
ด้วยเกล้า
อ๋อด้วยเกล้าอ๋อ อันนี้ด้วยเกล้าเรื่องนี้ใช่ไหมด้วยเกล้า อันนี้ด้วยเกล้าอันนี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอะไรเสาแก้วเสาแก้ว
เสาแก้ว
มันเล่นแล้วบางทีมันก็ลืมสับสนนะคะว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน
ต้องถาม FC ในห้องว่า
<laughs> ว่า
ชอบ เรื่องไหนของพี่แหม่มมาก
เออ ดูแล้วชอบเรื่องไหนกันบ้างคะ
คือ จำพี่แหม่มในบทไหนได้
เออจำพี่แหม่มในบทไหนได้คะไอ้น้องๆมันก็จะบอกจำได้หมดนะคะ <laughs> ทุกวันนี้น้องๆจำให้ไม่ได้พี่แหม่มไม่ได้จำเอง
แรม แรมอ๋อแรมพิศวาสนี่ เล่นกับ เล่นกับหน่อยน้องหน่อย
อ๋อ อันนั้นเราไปเล่นเป็นแม่แบบ
น้องหน่อย
เป็นแม่แสนดีเป็นแบบผู้หญิงโดนกระทำตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้หน่อยร้ายไง
ด้วยเกล้าดูแล้วร้องไห้เลยค่ะอ๋ออันนี้ชอบหลังคาแดง เล่นกับพี่เบิร์ดอะเล่นเป็นโดนบ้าเปล่าน้อง
เล่นกับพี่เบิร์ด หลังคาแดงเล่นเป็นผู้หญิงแบบเพี้ยนถูกข่มขืนมาแล้วก็แบบเพี้ยนเพียนอะไรเงี้ย
อืม
อังสุมาลินคู่กรรมค่ะสมศรี
เออ สมศรีชอบสมศรีภาคชอบภาคแรก
นะ สมศรีนี่ใครทำหนังใครอ่ะอ๋อพี่สุพี่สุ
พี่สุ
คุณอินทผลัมบอกว่าจำได้สมศรี1992เหรอ
สมศรี
ไม่ 422R
1992 เนี่ย 1992
422R 422R
อันที่สองป่ะอันที่สองที่มีน้องต่ายสายทานด้วยป่ะ
อืม
ภาคสองป่ะ
ชอบภาคแรก
ชอบคุณโมลีบุญชูสมศรีครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เชฟยุ้ย
อืม
ใคร
เพิ่งดูคำมั่นสัญญาในช่อง True เออ True เขาชอบเอาหนังเก่าๆมาเล่นนะ
ใช่เขาวนมาถ่ายอยู่เรื่อยเลยทรูอ่ะ ก็จะ ดูผลงานพี่แหม่มอะถ้า
คุณ คุณมัตตาถามว่า
ไป วนไปดูจากทรูได้ทรูจะพา
มัตตาถามว่าพระเอกคนไหนที่พี่แหม่มแสดงด้วยแล้วรู้สึกว่าคนนี้หล่อมาก
ใช้บ่อยๆโอ้ พี่แซมยุรนันท์
เหรอ
เฮ้ยโอก็หล่อ
ไม่ใช่ไงที่พี่แหม่มที่แหม่มรู้สึกไง
โอวรุฒก็รอ
มันก็หล่อหลายคนนะ
พี่โอ พี่แซมตอนสมัยหนุ่มๆเหมือนเทพบุตร
แต่พี่แซมไม่เรียกหล่อพี่แซมสวย
เขาสมาเขาสำอางเขาจะแบบบอกไม่ถูกเขาแบบ เขาขาวจมูกโด
เขาเข้าขั้นสวยเลย่
งๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็น ผู้ชายแบบ ดูแลตัวเองเงี้ย
อืม
เราเด็กกระโปโลมากเราจะเล่นหนังเขาสมัยก่อนนะโหเขามาเขาเป็นดาราเขาดังแล้วไงพี่แซมยุรนันท์ตอนนั้นน่ะเขาก็จะแบบโหมาแล้วก็ตุบมาก็ตัวผ่องออร่ามาเลยแต่ไกล
แล้วโอล่ะครับ
โอ้เนี่ยมันน่ารัก
อืม
เอ้ยเล่นโกโบริหล่อมาก
เขาเป็นหน้าตาเขาเป็นวัยรุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหล่อ
พี่นิวก็หล่อ
อืม
พี่นิวก็หล่อ
หล่อแล้วก็ คือ หน้าตาแบบสมัยใหม่อ่ะหน้าตาเป็นสมัยใหม่มากอะไรเงี้ยนะโอวรุฒอ่ะ
เออเป็นหน้าตาแบบร่วมสมัย มีบอกชอบคุณพี่ต้อยบอกชอบสภารักษาสินค่ะ
คุณพี่ต้อยครับสะพานรักสารสินเหรอคะโห อันนั้นก็เศร้ามากจริงๆมันเป็นชีวิตจริงเขาเอาเรื่องจริงมาทำอะค่ะแล้วก็มาดัดแปลงเอานิดหน่อย
อย่าคราวที่แล้วเรา
อันนี้แหละ
พูดเรื่อง เออ
พูดเรื่องนี้แหละเราเลยโดนตัดไปเลย
ใช่ อำแดงเหมือนกันในฤทธิ์
ทำได้เหมือนกันในเลยก็สนุกแต่ว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเครียดมาก เพราะว่าคุณเชิดทรงศรีเขาแบบว่า ละเอียดมากอะ
มีคุณหนึ่งก็
คำมั่นสัญญาเศร้ามาก
มีคุณหนึ่งก็ถามว่า
ใช่เป็น กรรมนิยายอ่ะก็จะเศร้าๆหน่อย
สมัยนี้พี่แหม่มต้องทำเอ๊ะสมัยก่อนต้องทำเวิร์กช็อปหรือเปล่า
ไม่ค่อยอ่ะ แต่ก็มี
เขามีไหมเขามี acting coach ไหมเมื่อก่อน
ไม่มี acting เขาแต่มีเป็นบางเรื่องอย่างของพี่เหงาเนี่ยอย่างหลังคาแดงเนี่ยจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีโอกาสได้ไปทำเวิร์กช็อปตอนนั้นจะมีคุณ
อ๋อ
อาจารย์รัศมีเผ่าเหลืองทอง
อ๋อเพราะต้องเล่นเป็นคนบ้านี่
มาทำเวิร์กช็อป